ไอ้ป๊อปไอ้เวนมาฉี่อะไรตรงนี้วะ
เฮ้ย แล้วใครให้แกมาอยู่ตรงนี้อ่ะ หรือว่า แกจะมาแอบดูฉันฉี่ฮะอุ้ยผู้หญิงบ้ากาม
นี่พูดให้มันดีๆหน่อยเถอะ มึงมาฉี่ใส่หัวกูเนี่ยขอโทษกูสักคำก็ไม่มีเดี๋ยวก็ทุบเลยนี่
อ้าวแล้วใครให้แกมาอยู่ตรงนี้อะฮะ
กูมาเก็บหอยเว้ย
หอยใหญ่ปะ
ใหญ่สิเดี๋ยวกูจะเอาหอยกูเนี่ยหนีบปากมึงคอยดู
มาดิหนีบหน้าเนี่ย อุ้ย ดาวหน้าอะไรวะ
เฮ้ยนั่นมันเด็กทารกนี่ว่ะ
เฮ้ยรีบไปเก็บดิเดี๋ยวไหลไปไกลหรอกไปเร็วๆ
โอ้
โอ้ย โอ้เอามาเร็วๆ
เฮ้ย ลูกใครวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันอะไรวะ
ใครที่เก็บเด็กคนนี้ได้ต้องเลี้ยง ไม่งั้นจะต้องมีอันเป็นไป
เฮ้ย ใครมันเขียนอะไรหน้าขนลุกแบบนี้วะเนี่ย
เฮ้ยดาว แกเก็บเด็กได้แกเอาไปเลี้ยงเลย
ไม่เอาฉันเลี้ยงไม่เป็นเว้ย มึงเป็นคนเจอก่อนอะเอาไปเลี้ยงดิ
ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าแกเชื่อไอ้ข้อความในกระดาษเนี่ยเหลวไหลจะตายกูไม่เชื่อหรอกเว้ย
เชื่อเถอะ เด็กคนนี้จะมอบโชคลาภให้คุณ
โอ๊ย เด็กร้องไห้ไม่หยุดเลยทำไงดีวะเนี่ย
เอาแม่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 อีดาวไอ้ป๊อป นี่พวกเองสองคนน่ะไปแอบได้เสียกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อันแน่แล้วบอกว่าไม่ชอบกันผีตัวไหนมันผลักพวกเองสองตัวไปลงเอยกันได้วะ
นี่เจ๊ไอ้กระล่อนเนี่ยฉันไม่เอาหรอก นี่ ฉันกับป๊อปอะเก็บเด็กคนนี้ได้ที่ลำธาร ตอนเนี้ยพวกฉันไม่รู้จะทำไงต่อแล้วเนี่ยเจ๊ช่วยคิดหน่อยสิ
จะช่วยคิดยังไงล่ะก็กระดาษมันเขียนไว้แบบเนี้ยพวกเองสองคนน่ะก็ต้องเลี้ยงสิเอ้า
เฮ้ยจะบ้าเหรอฉันยังโสดยังซิงอยู่เลย ถ้าฉันเลี้ยงเด็กคนเนี้ยใครที่ไหนมันจะกล้ามาจีบฉันจะให้ฉันขึ้นคาหรือยังไง
เฮ้ย ร้องทำไมวะ หรือว่าหิว อ่ะ เอานี่ไปซื้อหนมนะ เอ้ยยังไม่หยุดร้องอีกเหรอไม่พอเลยเหรอเนี่ย
นี่ไอ้ป๊อปมึงจะบ้าเหรอเด็กตัวแค่นี้จะเอาเงินไปซื้ออะไรได้ ไม่ร้องนะเมียวเมียวเมียวไม่ร้องนะ
โอ้ย นี่พวกเองสองตัวทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ ไปหาขวดนมมาสิ
หาที่ไหนอะ
คิดสิคิด โน่นร้านยายน้อยนั่นน่ะ20 บาทไปซื้อมา อ่ะนี่เจ๊เตรียมผ้าอ้อมขวดนมแล้วก็ของใช้เด็กไว้ให้แล้วนะ ต่อไปนี่ถ้าไอ้ตัวเล็กมันร้องเนี่ยพวกเองสองคนน่ะก็อุ้มมันเดินไปเดินมาแล้วก็ชงนมให้มันกินเข้าใจไหม เจ๊ช่วยได้แค่นี้แหละไปแล้ว รีบไปทำกับข้าวให้ผัวเอา
อ่ะเอาไงทีนี้
ไอ้ป๊อปมึงอุ้มสิวะ
อุ้มเลยเหรอ
โอ้ ทำไมยังร้องอยู่อ่ะ กินนมนะกินนมกินนมนะกินนม
ไอ้ดาว กูรู้สึกเปียกๆว่ะ เฮ้ย เด็กขี้ อ๋อ เยี่ยวใส่กูอีกเอาไงดีดาวช่วยกูหน่อยดิ เร็วๆ
มึงก็ เปลี่ยนพ่อให้เด็กดิวะ
เฮ้ยกูเปลี่ยนไม่เป็นเว้ย โน้ยไอ้เด็กวีนบังอาจขี้ใส่กูงั้นเหรอ เฮ้ยดาวช่วยกูหน่อยดิ
โอ๊ยโอ๊ย
เร็วดิ
ทำไงดีวะทำไงดีวะโอ๊ยมีอะไรบ้างวะ
อะไรก็ได้เร็วๆอะไรก็ได้เร็ว
โอ๊ย ทำไงดีวะ การเลี้ยงเด็กคนนึงเนี่ยมันไม่ง่ายเลยเนาะ แทบไม่ได้นอนเลยอ่ะ
น่าดิ บ้านอื่นเขาเลี้ยงลูก5-6 คนได้ไงวะ กูเลี้ยงคนเดียวเนี่ยกูจะบ้าตายอยู่แล้ว
พ่อแม่ของเราก็คงเลี้ยงเรามาอย่างลำบาก กว่าเราจะโตขนาดเนี้ย ตอนเนี้ยฉันเข้าใจพวกเขาแล้วแหละ
เฮ้ยดาว แกว่า เราจะเลี้ยงเด็กคนนี้ได้ดีป่าวะ ทั้งชีวิตเนี่ย กูยังไม่เคยเป็นพ่อคนเลยนะเว้ย
ฉันเชื่อว่าแกทำได้เว้ย
น่ารักซะขนาดนี้ ใครมันกล้าทิ้งได้ลงคอวะ ใจร้ายชะมัดเลยเนาะ
แกว่าปะเราสองคนอะเชื่อข้อความในกระดาษนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะ
เชื่อไม่เชื่อเนี่ย ก็เรียนมาตั้ง6 ปีแล้วไปดาว
พ่อแม่
ครับ
คุณตะวันคะ กลับบ้านกันเถอะค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ลูกฉันไม่ระวังเองอะค่ะ นี่พวกคุณเป็นใคร แล้วจะทำอะไรลูกฉันอะ
ขอบคุณคุณทั้งสองคนนะคะ ที่ช่วยเลี้ยงเด็กคนนี้จนโต แล้วนี่เป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆ10 ล้าน
เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะ
เด็กคนเนี้ยเขาเป็นทายาทของประธานบริษัทอาเขตมีเดีย ที่ถูกลักพาตัวไปเมื่อ6 ปีที่แล้ว แล้วเราก็ได้พลิกแผ่นดินไปหา จนได้มาเจอคุณตะวันที่นี่ และตอนนี้คุณตะวันก็ต้องกลับไปอยู่ในจุดที่เขาควรอยู่นะคะ เข้าใจ เลดเอาเงินให้พวกเขาบาย ไปกันเถอะจ้ะคุณตะวัน
ไม่นะ ตะวัน ตะวัน
ดาว ตะวันเขากลับไปที่ที่เขาควรอยู่แล้วนะ ผมว่าชีวิตเขาต้องดีขึ้นแน่ๆ
แต่ฉันผูกพันกับตะวันน่ะ ฉันเลี้ยงตะวันมาตั้งแต่เด็ก
ฉันก็เหมือนกัน ไหนๆเราก็เคยเลี้ยงตะวันเหมือนลูกแท้ๆแล้ว งั้น เรามาทำลูกของเราไหม จะไม่มีใครมาพรากลูกของเราไปไง ได้เงินอีก10 ล้านด้วยนะเนี่ย
ก็ได้
จัดไปสิป่ะ เดี๋ยวตั้งทีมฟุตบอลไปเลย